สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการระเบียงใต้วันนี้อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนำมาถ่ายทอดภายในรายการระเบียงใต้เรียกได้ว่าประเทศไทยของเรากำลังย่างเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแต่เมื่อเราพูดถึงผู้สูงอายุแล้วเราไม่ได้หมายความว่าผู้สูงอายุเหล่านี้จะไม่สามารถมีบทบาทอะไรทางสังคมได้เลยอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆค่ะของผู้สูงอายุที่เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทำความดีเพื่อสังคมมามากมายนะคะต้อนรับลุงปานชูพันธ์ค่ะลุงปานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วแต่ว่าเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างไรให้มีคุณค่าวันนี้บอกได้ว่าลุงปานเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นอีกหนึ่งตอนแบบแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยว่าลุงปานได้ทำอะไรมั่งเพื่อสังคมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไรกันบ้างลุงปานแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการ ระเบียงใต้ครับ ผมปานชูพันธ์ อายุหกสิบแปดปี อดีตข้าราชการ กรมราชทัณฑ์ปัจจุบันข้าราชการบำนาญกรมราชทัณฑ์ครับ และได้หยุดลัก
ค่ะ
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์ของในหลวงรอเกา มาใช้ในชีวิตลั่งเกษียณ เพื่อให้ตนเองสามารถ ทำตนให้เป็นประโยชน์ ต่อสังคมต่อตนเองส่วนรวม
ค่ะ
โดยใช้หลักศาสตร์พระราชามันดำเนินการงานในทางที่ตัวเองถนัด
อืม ค่ะ
ก็คือเกษตรกรรม ซึ่ง บรรพบุรุษพ่อแม่ก็ทำเกษตรกรรมอยู่แล้วก็ชอบอยู่แล้ว ก็ได้มาลักศาสตร์พระราชาก็ได้นำมา พัฒนา เพื่อให้อาชีพนี้ดีขึ้นกับก็โดยการ มาใช้ปลูกพืช แบบศาสตร์พระราชาผสมผสาน
ค่ะอ่ะอย่างที่ผลผลิตที่วางอยู่ด้านหน้านี่คือเป็นผลผลิตจากสวนของลุงปาน
ครับจากส่วน
ค่ะ
เริ่มทำจริงจังเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
หลังจาก เฮอรี่รีไทยหรือลาวราการมาก่อนอายุราการ
ข้ออย่าท้ามาอายุลุงปานนิดนึงตอนนี้ลุงปานอายุเท่าไรได้แล้วคะ
ตอนนี้หกสิบแปดปีครับ
หกสิบแปดปีแต่ยังนุ่มอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เพราะว่าการรักษาสุขภาพ
อืม
กับหนึ่งได้ปฏิญาณตนว่าเมื่อตัวเองชุ่งไว้ จะเลิกอบายมุขทั้งหมด ตั้งแต่ก้องมึนเมา การเที่ยวกลางคืน
อืม
การประพฤติมิชอบต่างๆก็คือทำตัวให้ตัวเองนั้นมีคุณค่า
ค่ะ
ให้สังคมยอมรับว่าเราสูงวัยแล้ว ก็ยังเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมสามารถทำประโยชน์ให้ส่วนรวมและตนเองและครอบครัวได้อยู่เลยเกือบ
ค่ะ
อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันก็เป็นหม้อดินตำบลบางจาก
โอ
ป้ระธานชมรมหม้อดินเมืองคอน
ค่ะ
ครับก็นำเอาศาสตร์ประชามาใช้แล้วก็มีความภูมิใจตอนนี้ส่วนของลุงก็ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
โดยใช้ อินทรีย์ทั้งหมด จากพัฒนาที่ดินกับจากทูตปนายดินมาทำปุ๋ย
ค่ะ
โดยไม่ยุ่งเกี่ยวเคมีเลย ถึงทำให้สุขภาพแข็งแรงปลูกเองกินเองครับ ปลูกเองกินเองปลูกทุกอย่างกินทุกอย่างที่ปลูก เมื่อเหลือก็แบ่งปัน พี่น้องชาวบ้านข้างเคียงมั่ง
ค่ะ
เหลือจากแบ่งปันก็มาขายเพื่อให้มีเงินใช้จ่ายตามที่ตัวเองต้องการครับ
อืมอย่างที่ลุงปานได้เล่ามาว่าลุงปานเนี่ยก่อนหน้านี้เคยรับราชการแน่นอนว่าตอนที่ทำงานเนี่ยเราก็มีสังคมที่พบปะเพื่อนฝูงใช่ไหมคะลุงปานหลังจากที่ได้เกษียณอายุแล้วเนี่ยแน่นอนว่าสังคมตรงนั้นเราก็ได้ห่างออกมาทีนี้ลุงปานมีวิธีการปรับตัวยังไงบ้างคะลุงปานก่อนหน้านี้ตื่นขึ้นมาทุกว่าเช้าเราได้ไปทำงานพบปะเพื่อนฝูงแต่ว่าหลังจากที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยตรงนั้นเราตื่นมาเราก็ได้มาทำเกษตรที่เราชอบความรู้สึกมันแตกต่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะลุงปาน
ใช่ครับ ครับความที่ตอนทำงานเราทั้งคมอีกทั้งคมหนึ่ง เราอยู่กับสังคมเราการสังคมเพื่อนกุ้งมากมาย แต่พอเรากลับมาเป็น ชาวบ้านธรรมดา เป็นข้าการทำงาน เราก็ต้องมี อะไรสักอย่างที่รองรับไม่ทำให้เราหรือเครียดหรือซึมเศร้า โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงมาใช้และเข้าไปห้าสังคมกับสังคมผู้สูงอายุเช่นชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ
สังคม เด็กสังคมไรเผื่อใช้ความรู้ตัวเองมีความรู้ ไป ให้ความรู้กับเด็กและผู้สูงอายุเผื่อให้เขาเดินตามรอยในหลวงตามที่ ลุงปานทำนี่
อืม
ก็ได้เห็นแล้วว่ามันเกิดผลครับ
ค่ะไม่เง่านะลุงปานนะ
ไม่เอาเลยครับตอนนี้ยังเป็นวิทยากร
ค่ะ
ได้รับเชิญจากองค์กรต่างๆจากเอกชนและราชการ เกือบทุกเดือน
อืม
ก่อนโควิด เกือบทุกเดือนจะติดขั้นมากไปอบรม ทุกแห่งครับปกติลุงปานเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เลยตั้งแต่เด็กๆชอบนำคนไปดูแลวัดดูแลโรงเรียนทำความสะอาดเป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วมันเป็นนิสัยอยู่แล้วก็เป็นของที่ชอบเราก็ เมื่อเราเกษียณอายุเราก็มีเวลามากขึ้น
ค่ะ
เราก็ไปใช้ความชอบตรงนั้น ไปช่วยอย่างเต็มภาคพื้นแต่ทำให้สุขภาพจิตเราดี
อืม
สุขภาพกายดี
ค่ะ
หน่วยหน้าปานจะยึดหลักว่า ไม่ดื่มก็มึนเมา
ค่ะ
ไม่เที่ยวเตรไม่นอนดึกพักผ่อนให้เต็มที่กินอาหารในกระเพาะหมูออกกำลังกายทุกวัน ตอนนี้ลุงปานหกสิบแปดปีแล้วไม่มีโรคประจำตัวเลยกับ
อืม
ความดันไขมันเบาหวาน
ไม่มี
กับไม่มีมีอย่างเดียวโรคที่มีประจำตัวก็คือ โรคขยัน
โอ้ โรคขยันนี่ถือว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะลุงปานนะ
ครับไม่อันตรายครับและมีผลประโยชน์ด้วยเมื่อเราขยันทำให้เราได้เห็นสิ่งต่างที่เราทำเช่นทำเกษตร
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นพืชผักผลไม้ตามที่เอามาแสดงวันนี้
อ่าเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมวันนี้
เราก็มีความสุขนี่ครับเมื่อเช้าก็รีบทำรีบทำเอามา เพื่อให้น้องๆได้เห็นได้ชาวบ้านได้เห็นรายการนี้ว่า ชีวิตมีค่า
ค่ะ
อย่าปล่อยให้ว่างเวลาตามพระราชดำรัส ของในหลวงที่ว่าเวลาของเรามีน้อย เราต้องรีบเดิน เพราะไม่ช้าเราก็เดินไปห้า ความตายแล้วเพราะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าครับ
อืม ตอนนี้ลุงปานอายุหกสิบแปดปีแล้วสุขภาพยังแข็งแรง
ใช้ครับ ครับ
ลุงปานเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าตื่นมาในทุกๆเช้านี่อันดับแรกลุงปานใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะลุงปาน
ครับเอ่อก็เมื่อเสร็จภารกิจตอนกลางวัน
ค่ะ
รับประทานอะไรถึงเวลาเราก็นั่งสมาธิ
อื
นั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กๆพอโซ่ในหนัง
ม ค่ะ
เราไปวัดกับโผกับยาทุกวัน ก็ประมาณห้าสิบปีแล้วนั่งสมาธิตั้งจิตภาวนาครับ เราก็เป็นคนดีทำให้ใจสงบ คือมีความโลภน้อยมีความโกรธน้อย
ค่ะ
ทำให้สุขภาพเราดี ตามตำราตำรัดของในหลวงก็เอามายึดคือเมื่อเราพอใจในความต้องการ เราก็มีความโลภน้อยเมื่อมีความโลภน้อยเราก็เบียดเบียนผู้อื่นน้อย
ค่ะ
เพราะนั้นเรา ก็ไม่ได้ ริษยาหึงซ่าใคร ตัดให้มุกโลภโกรธลงลงได้จนสามารถบางอย่างที่เคยเรา หยุดมันทื่อมันโกรธเคยโกรธเราจริงอยากไปยิงให้ตายตอนนี้เราตัดมัดเลยว่าทื่อเป็นกฎธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นกรรมของแต่ละคนทำจิตใจเราดีขึ้นมาตอนนี้แล้วก็ทื่อท่านโดดพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เราจึงไม่มีเป็นใครไปฆ่าพระดำรัสในหลวงพอดีครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคของการดูแลสุขภาพของลุงปานค่ะถึงแม้จะยังเข้าสู่เลขหกแล้วก็ตามสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงลุงปานบอกว่านอกจากเราจะดูแลในเรื่องของอาหารการกินที่ปลอดสารพิษแล้วทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจิตใจเราเข้มแข็ง มีศีลธรรมเอาพุทธนามาข้าวมาช่วย ทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงด้วยครับ
อืม
เมื่อได้ดีสุขภาพจิตเราไม่ดี ระบบไหลเวียนของเลือดของทุกอย่างในร่างกายคนนี้มันจะยึด
ค่ะ
อวัยวะทุกอย่างมันจะยึดพอทำให้ร่างกายต้องไปกดดันไปเครียด แต่ถ้าเราระบบธรรมะ
ค่ะ
มาใช้เราเลือดลมเราเดินคล่องเราไม่มีความโกรธ ตาม กล้องสมเด็จต้นหมอกว่าโกรธโอ้โมโหบ้า
อืม
กับเวลาโกรธก็เราโง่ไปโกรธเพื่อนพอเราโมโหก็เหมือนคนบ้าที่เขาเห็นเราแสดงอาการนะโกรธโอ้โมโหบ้าก็ลัก
ค่ะ
ทางด้านจิตใจก็หยุดคำสอนของพระหลายๆองค์พระเกจิพระไรหน้าบ้านชอบศึกษาธรรมะชอบหาตำรามาอ่านตำราทุกชนิดนะบ้านอ่านแม็ดไม่ได้เรื่องการ์ตูน ก็มาเรียนรู้หมด
อืม ค่ะ
เพื่อได้รอบรู้ ทุกครั้งเมื่อว่างจังหวะนานหน้าบ้านจะเอาเอกสารมาเลย หัดเขียนหัดขีดเพื่อให้เก่าคึกค้นสมอง
อืม
ไม่ให้ลืมหรือเสื่อม ก็เหมือนเปรียบเหมือนหมีถ้าเราไม่หลับมันก็มีสนิม
ค่ะ
ขึ้นสนิมแล้วก็จ่ายไม่ได้ครับ
ค่ะลุงปานบอกว่ายึดหลักตามเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยวันนี้ผลผลิตที่บอกคุณผู้ชมไปว่าลุงปานก็นำมาจากสวนสดๆกันเลยมีอะไรบ้างคะลุงปาน
วันนี้มีมะละกอ
ค่ะ
จึงจ่ายปุ๋ยสูตร พัฒนาดินสูตรชีวภาพ
เป็นเป็นมะละกอสายพันธุ์อะไรคะ
ของแขกดำ
โอ
ไล่ได้พันปลูกแต่วันนี้เอาลูกที่โตที่สุด
้
ก็กล้วยน้ำว้าบางจาก
ค่ะ
มันมีซ่องชนิดแต่ที่เขานิยมตอนนี้คือกาบข้าวกาบข้าวกาบดำเพราะว่ากาบข้าวนี่มันจะทรายเลื้องลูกยาวไม่โตจนเกินไป
อื
ถ้ากาบดำเนี่ยลูกมันจะสั้น
ม ค่ะ
แล้วก็โตบางทีเรากินไม่หมดคนเดียว ลูกหนึ่ง
ค่ะ
เพราะนั้นเลยเอาปลูกไว้ช่องใต้พันธุ์เพื่อรักษาพันธุ์ แล้วก็มีหน่อไม้ ก้องหน่อว่าน
ค่ะ
ก้องจีนทั่วพลู แล้วก็น้ำมักชีวภาพ
นี่ลุงปานทำเองด้วยไหมคะ
ทำเองหมดเลยครับ
โอ
ซึ่ง้แต่ละเดือนนี้จะแจกชาวบ้านที่รักเกษตร
ค่ะ
มารับได้ในบ้านลงปานโดยไม่คิดเงินทองทั้งหมด
อืม
ก็ลงทุนเองมั่งบันไดดินเพิ่มเพิ่มมาให้กันเราก็ทำความดีครับโดยโดยใช้
ค่ะ
ความสามารถตนเองโดยไม่ลงทุนได้มากนัก
ค่ะ
การให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด พอเรารู้จักให้แล้ว เราก็มีความสุขพอมีความสุขก็ทำให้จิตใจเราดีเราให้ หน่อไม้น้องอุวันนี้พรุ่งนี้น้องอุเก่ากลวยมาให้นาปานก็เรียกว่าแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ อ่าเป็นการเอื้อเฟื้อเพื่อแพร่กันในชุมชน
ครับ
จะได้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขเรียกได้ว่าสิ่งที่ลุงปานได้ทำเหล่านี้เนี่ยเป็นการเสริมสร้างทักษะในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เกษตรแบบปลอดสารพิษนะคะตรงจุดนี้เนี่ยลุงปานมีการที่จะเสริมสร้างในเรื่องของการทำเกษตรต่อไปเพื่อที่จะให้เป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตยังไงบ้างเพราะว่าลุงปานก็เดินสายเกษตรแล้วตอนนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ทำโครงการ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่โคกน้องนาโมเดลบ้านนาลึกตำบลบางจากอยู่
ค่ะ
ตอนนี้จะ ทำเพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของตำบลหรือของจังหวัดก็ว่าได้โดยมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยไล่หน่วยงาน
ค่ะ
เช่นเกษตรกรจังหวัด ตานีปฏิดินนครศรีธรรมราช ก็อรมน
ค่ะ
หรือรักษาความมั่นคงจังหวัดนครก็ได้ทำนุนเครื่อง สูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์มาไล่ไล่หน่วยงานช่วยมาไล่ยางกับประมง
ค่ะ
ประมงข้าวไปปล่อยปลาให้ในอินทรีย์ทำนาอินทรีย์โดยไม่ใช้เคมีเลยตอนนี้ผลผลิตข้าวกำลังจะออกตลาด
ค่ะ
ที่จริงได้ออกแล้วมาติดโควิดที่จริงวันนี้อยากเอามาโชว์กันข้าวสารแต่ไม่ได้ซี่เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ก็เลยตั้งกลุ่มก็ยึดไว้ก่อน
ต้องหยุดพักไว้ก่อนนะคะค่ะ
ครับตอนนี้พัก มีพักกินยอที่เราจะตั้งตลาดอินทรีย์ ได้คุยกับนายกบางจากแล้วว่าเราจะเปิดตลาดอินทรีย์มีทั้งไม้พ้น
ค่ะ
ผักทุกชนิดปลาข้าวสาร เป็นตลาดอินทรีย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยทำในโครงการเพื่อตอนนี้ ทาง ของเทศบาลก็มาทำถนนให้แล้วที่ป้านหน้าโครงการสะดวกแล้ว ก็ก็ส่งเสริมทุกอย่างตอนนี้กำลังเดินประปามา
ค่ะ
เพื่อให้เราได้จ่ายซอยต่อไป ชาวบ้านจะมีรายได้จากโครงการนี้ เมื่อนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชาวบ้านจะได้ขายของ
ค่ะ
แต่บอกแล้วต้องอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไปการทำบุญไม่ลอกตัวเองต้องมีการตรวจเช็คเรียบร้อย กลุ่ม ซี เอส ของของกลุ่มก็ได้อบรมกันมาแล้วเสร็จแล้วเราก็ได้ตรวจเช็คอาจจะค่ายไรที่ว่าชาวบ้านได้เสริมรายได้ชาวบ้านที่เขาลำบากอยู่นี่เขามาจ้องกันไล่คนแล้วครับ
อ๋อก็คือเปิดตอนนี้เปิดโอกาสให้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มาจับจองพื้นที่สำหรับ ค่าย ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกในโครงการโคกน้องนาโมเดล
ครับ
กิจกรรมตรงนี้ลุงปานกับสมาชิกเนี่ยดูแลกันเป็นยังไงบ้างคะกี่คนได้อะคะ
ว่าสมาชิกทั้งหมดนั้นยี่สิบเจ็ดคน
ค่ะ
กลุ่มอินทรีย์ แล้วก็เรามาช่วยกัน มีตารางเวรกัน
อ๋อจัดเป็นเว้นนะ
ว่าใครจะรับผิดชอบวันไหนวันไหนรับผิดชอบหมอบไม้กันเป็นแปลงแปลงแปลงนี้หมอบไม้ไหนก็
ค่ะ
กี่คนตอนนู้นไหนก็กี่คนเพราะทีมันทั้งหมดสิบสี่ราย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือหมอบไม้กันหน้าที่ที่มาต้องรับผิดชอบเช่นการทำนาการปลูกผักการเลี้ยงปลาคือหมอบไม้กัน เป็นเป็นเป็นตารางไปเลย แล้วก็มีการปันผล
ค่ะ
จากต้นมะลิที่ในโครงการ ทีนี้เป็นกล้อง ลุงปานเอง
อ๋อจะอาลุงปานเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงแปลงตรงนั้นเองค่ะ
อ่า แปลงตั้งอีกแปลงก็ใช้ผีเศร้าผีแนมที่ติดกับถนนเผื่อมันแลดูดี
ค่ะ
กับแปลงก็คือผีแนมอดีตอนามัยอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนางบุญแนมครับ ตานใจดีมากตานให้โดยไม่มาเลยเล่เลยว่าเราทำไรมั่งตอนนี้กำลังเดินพักมี พวกกลอกยาหลวงมันเรา
ค่ะ
กำลังขึ้น
พวกคลอกยาหลวงนี่ก็ปลูกหลายปีไม่ลงปานต่อได้กินพ้น
ก็ไม่นานกับ
อืม
สองปีปีว่าว่ามันก็ได้รับผลแล้ว
ค่ะ
ก็พักอย่างอื่นก็มีมากมายในสวน ที่เป็นสวนผสมผสานตามศาสตร์ราชามีหญ้าแควกปลูกริมรองเมื่อคันดินพัง
ค่ะ
มีบ่อเทือง มาเสริมปุ๋ยในดินกับ อีกไม่นานทางปนดินจะไปไถ่กลบต่อสังหายแล้วว่านบ่อเทือง รณรงค์ไม้เผาต่อสังครับ นาปานก็เป็นประธานนาอินทรีย์แปลงใหญ่ต้องบางจากด้วยกับตอนนี้สมาชิกก็ได้รับข้าวปลูกได้รับปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง
ค่ะ
ครับนาปานก็ทำไปเรื่อยช่วยใครได้ก็ทำตอนนี้ประมงบอกว่าใครย้ายขึ้นทะเบียนประมงที่บางจากก็ให้เอกสารนาปานไปแล้วให้รวบรวมนาปานจะไปส่งง่าย
อืม
ครับเป็นการช่วยเหลือ เวลาเกิดอุทกภัยภัยพิบัติเขาจะได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะก็ถือว่ากิจกรรมโครงการโคกน้องนาโมเดลเป็นสวนเกษตร ที่ปลอดสารพิษที่อยู่ใกล้ตัวเมืองต่อไปในอนาคตก็คือจะมีการเป็นเปิดเป็นตลาดแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาอุดหนุนสินค้าการเกษตรที่ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ของสมาชิกในชุมชนซึ่งอีกไม่นานไม่ไกลนี้แล้วใช่ไหมคะลุงปัน
ครับมีไม่นานเลยตอนนี้หลวงปานก็เอารังผึ้งไปตั้งมั่งเลยไปดูในดูเรื่องพึ่ง
อ๋อ
และกำลังจะนำหมูป่าที่บ้านลุงปานนี่มาตั้งให้เด็กได้เล่ก็กำลังตอนนี้ผสม
ค่ะ
ไก่ซี่อยู่ใจเผื่อมาให้เด็กศึกษาครับ
ค่ะลุงปานก็ต่อยอดไปเรื่อยๆตอนนี้ที่จะเป็นวิทยาทานในสำหรับ เด็กยุคใหม่ที่สนใจเรื่องการเกษตรพอเพียงได้มาศึกษาค้นคว้าอาช่วงท้ายค่ะลุงปานพูดกันมายาวรีสี่ควันแล้วก็คือเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกทีว่าลุงป้าได้คำนิยามของคำว่าสูงวัยยังมีคุณค่าชรายังมีคุณภาพในอุดมคติของลุงป้าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ก็คือเราพูดแบบตายตายหายหายพระตายว่าเราให้เปรียบตัวเรากับต้นไม้
ค่ะ
เราอยู่ให้เป็นแกน อย่าอยู่ให้เป็นพีหรือเป็นโพรงก็เรียกว่าอยู่ให้เป็นลัก
ค่ะ
สามารถไปทำโรงเรือนได้เราอยู่ให้มีคุณค่าโดยทำตัวเองให้เป็นประโยชน์สูงสุดให้มีแกนตามอายุอายุมากไม้จะแข็งแรงสามารถไปทำโรงเรือนได้ไม่ใจทำงานจนว่าพอช่วงอายุเราปล่อยปลาเลยไปยุ่งกับบายมุก จนเปรียวระเมินต้นไม้ที่เป็นโพรงใจได้ไม่ได้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นคำนิยามที่ลุงปานชูพันธ์ได้ฝากไว้ค่ะว่าสูงวัยยังมีคุณค่าชรายังมีคุณภาพนั่นมีความไม่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะลุงปานที่เราได้พูดคุยกันว่าลุงปานก็เป็นวิทยากรออกให้ความรู้สำหรับบุคคลที่สนใจด้วยลุงปานให้ความรู้ในส่วนไหนบ้างคะลุงปาน
ก็ความรู้ที่ ลุงปานไปให้ก็คือ อยากช่วยเหลือ เด็กที่มีปัญหา
ค่ะ
ตามสถานพินิจเรือนจำต่างๆเช่นสถานหน่วยนุ่มนครศรีธรรมราช สถานพินิจนครศรีธรรมราชเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชราชการได้รับเชิญจากผู้บัญชาการให้เป็นวิทยากรไปบรรยายเพื่อเป็นการ สร้างอาชีพ
ค่ะ
ให้ผู้มีปัญหาต่อสังคม
อื
ให้เขาได้รองรับเป็นอาชีพเมื่อเขาออกไปแล้ว
ค่ะ
เขาตามไม่อ้วนกลับมาทำความผิดอีกโดยให้ประกอบอาชีพ ด้านเกษตรตามศาสตร์ราชาซึ่งหลวงปานปฏิบัติไว้แล้วว่าได้ผล
ค่ะ
มีประโยชน์สามารถเลี้ยงตนเองได้แล้วก็นาปานก็เป็นคณะกรรมการสงเคราะห์สถานพินิจนครศรีธรรมราชด้วย ก็เป็นโอกาสให้เข้าไป อบรมแนะนำวิชาชีพด้านเกษตร
ค่ะ
ด้านอันตรายจากสารเคมี แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยอยู่เรือนจำก็ไปคุยเรื่องการอยู่รวมในสังคมให้เขาทราบเราไปวัดตนอย่างไรอย่านึกว่าตัวเองมีปมด้อย
ค่ะ
ให้ตัวเองคิดว่าตัวเองก็คือหนึ่งในตองอู เราสามารถเข้าปรับกับสังคมได้ไม่ต้องไปแค่สิ่งแวดล้อมมือสังคมที่ก็กระทบมาถึงเราตราบใดที่จิตใจเราแข็งแรงเมื่อนั้นเราจะเดินไปข้างหน้าได้
ค่ะลุงปานค่ะสำหรับหน่วยงานในที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ต้องการวิทยากรที่จะไปให้ความรู้ในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันในการเสริมสร้างอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรเมื่อที่ลุงปานได้ทำอยู่สนใจเนี่ยติดต่อหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของลุงปานรบกวนข้อนิดนึงค่ะ
ครับตั้มไม้เหล็ก โทรศัพท์ ศูนย์แปดหก หกแปดสามศูนย์
ค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์แปดหก หกแปดสามศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดไม้เหล็กนี้ชายชื่อว่าลุงปานมีตังเควสมีตังไล่กับลายตังช่องรายการกับมีมีมัดกับประธานได้ทุกทุกทุกซื้อครับ
ถ้าเข้าไปใน Facebook แล้วขี่ชื่อว่า
ลุงปาน
ลุงปานชูพันธ์เป็นภาษาไทย
ครับ
นะคะก็จะเจอทาง Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์แล้วค่ะลุงปาน
ไล่ก็ชายเหมือนกันกับลุงปานเหมือนกันเป็นประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ใครอยากให้ช่วยหรืออยากให้ไป สอน
ค่ะ
แนะนำในการทำปุ๋ยการปลูกต้นไม้การปรับดิน
ค่ะ
การดูแลต้นไม้การเลี้ยงสัตว์ลุงปานก็พร้อมหรืออยากให้สะดวกก็มาที่โครงการตอนนี้มีที่อบรมเรื่องทำปุ๋ยมีพืชผักพรมเลวพรมแนะนำข้องจริงเลยครับได้รับทราบ
อ่าถ้าลุงปานเชิญคุณผู้ชมไปที่โครงการแล้วลุงปานบอกที่ไปทางไปโครงการนิดนึงค่ะอยู่ไม่ไกลใช่ไหมคะ
ครับจากถนนลักหัวถนนราลามีชัยครับ
ค่ะ
ไปทางนครปากพนังประมาณสิบสี่กิโล เป็นถนนที่เลนเมื่อถึงก่อนถึงเทศบาลเทศบาลจะอยู่ขวามือ
ค่ะ
โครงการจะอยู่ซ้ายมือตรงกันข้าม กับห้องอาหารบางรัก ส่วนอาหารบางรักแต่ติดถนนลักนนใหญ่
ค่ะ
มีป้ายเทศบาลเขียนว่ายินดีต้อนรับมีนนคอนกรีตลงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร
ค่ะ
ก็เลยเห็นโครงการตั้งแต่ข้างบนครับก็โทษ
ถือว่าไปง่ายนะลุงปานนะ
ครับไปหายถ้าดูก็แต่ตอนนี้ไม่ได้ติดตายกำลังสั่งก็ทำป้ายอยู่
ค่ะ
อีไปตั้งให้ก็ได้ชาวบ้านได้เห็นหรือคนไปสั้นยนมาได้เห็น กากามดีใจตอนนี้ได้คุยเรื่องนายกเรื่องตลาดอินทรีย์เพื่อรักษาสุขภาพของพี่น้อง
ค่ะ
ชาวบ้านในเมืองโคนและทุกจังหวัดที่ต้นใจเราไปเราจะมีพืชอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครบวงจร มีเคยปลา มีปลาแห้งปลาทรด
มีมดนะลุงปันนะ
มีครบกับ
ค่ะ
ในค่ายแล้วก็อาหารฐานสนใจจะตกปลา ท่านก็สามารถไปตกได้ ตกได้กับตกเอียวไปกินก็ ช่วยกันมั่งเผื่อเราได้ถือปลามาใช่ไหม
ค่ะ
ครับไม่ได้คิดเป็นว่าเราเรื่องเป็นธุรกิจทำเพื่อในหลวงทำเพื่อชาติประชาครับ
อืม ค่ะ
ครับคือนี่คือความจุดมุ่งหมาย ของกลุ่มและก็หลวงปานที่ตั้งปฏิฐานไว้
ค่ะนะคะค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณลุงปานชูพันธ์ที่วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็มาให้ข้อคิดดีๆค่ะภายใต้คำว่าสูงวัยอย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพค่ะข้อขอบคุณลุงปานชูพันธ์มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รวมไปถึงข้อขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ติดตามรับชมรายการระเบียงใต้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องอู้จินตนาสุดสะอาดพร้อมด้วยลุงปานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ